เอากินน้อง ไปโรงเรียนนะมื่นเด้อเบิ่งบอลดึกเมื่อคืนเนี่ยคาบ้านเลยมึงน่ะ
มันเป็นหยังล่ะ
กินพอดินี่
บ่กิน
มากแก้วเลยมึงบ่จักพ่อบ่จักอย่างลูกบ่ดินี่
เอาแม่
เอาอีกไหม
บ่
มึงสิกินหรือบ่กิน
บ่กิน
โอ้กูมือนี่มึงนักเลงเนาะมึงเนาะเอิ้นกูเสี่ยวซะขนาดน่ะบ่จะเอิ้นพอ
มึงเว้าเองได้กึม
มึงเมาหยัง
กึม
กึมคือไผ
ก็มึงไงพ่อ
มึงไงพ่อ
อืม
มึงเห็นกูเป็นเสี่ยวบ่ดินี่
เอาจะบอกว่าอย่างไรเมื่อกี้
มึงเอิ้นเสี่ยวซะซะ
อ๋อโอเคกึม
เสี่ยวกึ่มซะเนาะ
เดี๋ยวกึม
มึง
มื่นมื่นมึงไปส่งกูโรงเรียนเลยเด้อ
มึงเป็นเสี่ยวก็พอ สาธุนรกกินกระบาลมึงเด้อ
กินกินเอา
หึ
เอา
กูเป็นเอาไหม
กัน
เป็นอ่าวละ
ไอ้บัว ใครส่งมึงมา
ไอ้ตามส่งมา เดี๋ยวนะฮะอ๋ออะไร
เออ อ่ะ
มึงอะมีพิรุธอะมึงอะ
เอว โอเคนะ
ครับ
ตามแผน
ตามแผน
ให้เมียหลับแล้ว
โอเค
โอเค ตามแลกเหรียญไว้เลยนะ
บ่ถึง
เอาอีหลีไปสวมเพลงไปนะ
ซ้อมเพลง
บ่ถึง
ซ้อมเพลง
เออแต่
ไปคอนเสิร์ตมื่น
ตอนแรกตอนแรกว่าจะให้มาตามเนาะ
ค่อย
ก็ใส่ตอน
อาจารย์เดียวนะ
ต้องเลยใส่หมักตาม ผิดแผน
อ่ะ
ตามแผน
เอาผู้ใดก็ได้ไปส่งอันแนนกลับบ้านกลับบ้านก่อนใส่สุดส้มนะมื้อนี้นะ
สุดส้ม
เอ้ย
หรือได้การ
แซ่บว่าตินะเนาะ
ยอดเหรียญแล้วยอดเหรียญแล้วมื้อนี้นะ
เรียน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 
ผู้ใดที่ได้คะแนนสูงสุด
วันนี้ประชันกันไหมเนาะ
เฮ้ยยังไม่
อีเอาไปเอามาเลย
มันน่าบักจืดว่าไปเวลาบักจืดว่าน่ะ แต่ค่อยรักครอบครัวค่อยรักเมียค่อยคิดก่อน
แซ่บปะ
เฮ้ยกินก่อน
อะไรไหมล่ะ
มันแซ่บปกติเลยเนาะ
อย่าว่าได้มันสิผ่าน
แซ่บปะ
บัวบัวให้นุ่งนะ
คิมแซ่บปะ
แซ่บ
อืมอย่าลืมไปเบิ่งคลิปนี้เด้อ
อร่อย
บัวบัวบัว
อืมครับ
ๆโอ้สดชื่นมาตื่นใหม่เลย
สดชื่นมันตื่นใหม่ นี่
มันยะมันแยะยังบ่
มากับเสียคือเก่าละ
บ่ได้ใส่พริกไทยได้มันบ่ได้หยาบ่ได้หยังเนาะบ่อ๋อ
ยก เออเอามาเธอไปเรียนสันไปนามันนะ
ว่าจะเป็นผมเห็นเห็นไอ้เบรกทุกทีเนาะ
ม้วนได้พอดี ม้วน
ความฮัก
เดี๋ยวอีกคนนึงนะ
เนี่ยความฮักมันก็เหมือนลิเวอร์พูล
ทำไม
ถึงแม้เราไม่ได้แต่งงานไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราก็คาบ้านได้
มันมันมันเลยอะไร
เราจะเอาถิ่มตัวบ่ใส่ก็ให้เด็กหน่อย
ฮะ
ไปให้เด็กหน่อยแก
โอ้
ลูกตามตามป้อนประกามนะ
เฮ้ยค่อยอิ่มแล้วเอ้ยค่อยอิ่มแล้ว no
เอามึงมาแพงกูนะ
เออบ่แม่แล้วหรอก
ไม่แพงค่อยอิ่มแล้วค่อยเห็นอยู่เมื่อยานนี้
มึงก็มีสปิริตในการ
เฮ้ย
เออ
เบิ้งออโต้เบิ้งออโต้เป็นตัวอย่างเอาครับ
นี่เบิ่งไอ้บอบอ บอบอโอตัวบอเบิ่งไอ้โล่งเบิ่งไอ้โล่งไอ้โล่งไอ้โล่งสปีริต
เอาเบิ้ง
ไม่ยังก็ครับเนี่ย
พออะเห็นไหมนี่
เอาเบิ้งเลยเอามาให้เบิ้งมันบ่กินไหม
เออเอาโอตัวกินได้เนี่ยไอ้ก็เป็นคนแบบนี้
มันรังเกียจเขาไหม เออ
เออ ต้องเอาโต๊ะกิน เอ
เออเห็นบ่
อ นี่ละ นี่ละนี่ละ
ดี
ว่ามึงจะบติดใครนะมีเมียกูคนแรกไม่ต้องเกาะ
เขากินแบบหลัง
สุกเลยเนาะ
น้องโตว่าเป็นคนแรก
แซ่บบ่บัว
อืม
กระยาดอกกระแซบคือเก่าหั่นละ
ว่าของตัวตกก็ซื้อ
มาเข้าไป
ตก
บอกแค่ตกก็ซื้อ
มันตก
แซ่บบ่
โอ้เสียบขนาดครับ
ไก่หมอนี่เขาเป็นคนเฮ็ด
โอ้
ลมยศลม
สุดยอดครับสุดยอด
ลม
โอ้ยหยุดล้มกันมาหยุดล้มกันมา
ดีดีนะมันบอกว่าหยุดลมเพราะแม่ลูกคอยพาลงมาเลย
เฮ้ยดีนะมุมนี่นะ
มันบอกที่สีเลยเลยพากูลงมาเลย
อืมบ่อยู่เด้อ
มันบอกบอกอยู่หลังยายแดงผ่านก็จะว่าโอ๊ยพา
ฝน กิ่งฟ้าเมื่อกลางพรรษาน้ำนาเหือดหาย นี่แหละนี่แหละปลาคอนดินตายควายมักตู้เขียวเอื้องเฟืองแงงนี่แหละจะเบิดแล้วนี่เบิดแล้ว
แดดแน่นอนอ้อยงาการของสงข้าวคนแลงตกไก่ละน้องงานแต่งนากะแลเงินแห่งกระเป๋า ย้ำกินข้าวผู้ใดให้ร้องเพลงเลยเนี่ย
มันอุกอังเอา
สิได้เมียเท่าเหรอ
หิวเราเรือน้อยร้อย
แต่เห็นมาตั้งแต่เด็กน้อย
อาจารย์คะร้องเพลงตอนกินข้าวได้ผัวแก่จริงๆไหมคะ
นี่ทอก็ งมงายไม่เข้าเรื่อง มันจะได้หัวแก่ยังไง อ่า
ดูดูบักลงไว้ดิ
ไม่ดูอะไรเนี่ย
อ๋อแล้วแล้วเคยร้องเพลงต่อกินข้าวปะล่ะ
บ่
ได้พอทำว่าปะเนี่ย
ไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่า ส่งท้าย ต่อไปจะเป็นลมพัดข้าวดอแล้วนี่
อ่าลมพัดเข้าดอ
ส่งท้ายเลยนี่
ลามกเนาะ
ทำไม
จะมาลมพัดเข้าดอเลย
อะไรกระดอ
เอาเหรอ
ข้าวดอคือ
อ๋อ
ข้าวดองคือข้าวที่มันค่อนข้างจะโรจีเรใช่ไหม
ข้าวต้นฤดูกาลเก็บเกี่ยวคือข้าวดอจะมีข้าวกลางแล้วก็ข้าวงัน
อ่าเข้าดอ เข้ากำเหรอ
ข้าวกำคือข้าวที่มันเป็นสีดำ
แต่ว่า
หัวละเบิ่งอะ
นี่แหละลมพัดเข้าดอแบบนี้เลยนี่
ลมพัดหน้าผากร้านนี่เลย
ขอให้คลิปสุกไป
คำว่าร้องเพลงเราได้เมียเฒ่าบ่เสียดอก
เฮ้ย อย่าไปเสื้อไอ้สมือนี่ร้องเพลงอ่ะอย่าไปเสื้อเดี๋ยวพวกเราบ่แม่นบ่แม่นดอก
ปกติเคยลองปะ
คอยร้องอยู่ตลอด
อืม
แม่นบอกฮัม
ก็ไม่ได้เท่าเนี่ยนะสาวเป็ดสาวแปด
เออเท่าแฟน
ส สาวเป็ด
เท่าแฟน
สาวเป็ดสาวเป็ดคูณสองดิ
สมองแล้วแวบๆอิจฉาอิจฉาย้ำล้มพัด ผมคนอื่นแบบ มันปิวสวัยนะ
ผมเรา
เจ้าของบ่มีนั่น
มึงไม่มีโอกาสได้สะบัดผมเหมือนกู
อีตนมันเนาะบางทีเนาะ
โอ้
มา
อีตนตัวสร้างกันเนาะ
ตาย ลมพัดอัน
มึงกันเลยล่ะ
ยังนี่ผมหยอกกันมาเนี่ยนะ
ไม่เลยผมหยอกกัน
ว่ามันหยอกกันไผ่ลู่ลมเข้าใจไหม
มันฝอยคันหม้อ
ไอ้ถ้าเกิดว่าไปต่อผมเด้อ
ไอ้ เจ้าอย่าไปเฮ็ดล้นอยู่ใส่ด้วยเลย
ต่อผมบ่ได้มันสิเห็นเป็นคักเนาะ
อ๋อ
มันสิเห็นแนว มันสิเห็นหมองต่อเนาะถ้าต่อผมเนาะ
มันจะแม่นเมมมึงหลายเนาะนางเนาะ
เมียบ่เหี่ยว
ย้ายตัดเอาตอนให้คอยเด้อ ตัดหมองอันนั้นเด้อหมองหมองตีนไก่ตกเลยล่ะ
เออ